ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Trends ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยียานพาหนะทางทหารสุดล้ำ ยานยนต์แห่งอนาคตและเครื่องจักรที่เป็นตัวกำหนดสนามรบในวันพรุ่งนี้ หากคุณหลงใหลในยานเกราะยุคใหม่และต้องการอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมทางทหาร นี่คือที่ที่คุณควรอยู่อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในยานรบทหารราบที่ล้ำหน้าที่สุด ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงทดสอบภาคสนาม ZBD-04A รุ่นปี 2026 รุ่นปรับปรุงล่าสุดของรถรบทหารราบหลักของจีน นี่ไม่ใช่แค่รถหุ้มเกราะพร้อมปืนใหญ่ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของจีนที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกับระบบมิสไซล์ Mizail ใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากทั่วโลก เพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญของ ZBD-04A ในรุ่นใหม่นี้เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปเล็กน้อย ZBD-04 รุ่นแรกเริ่มเปิดตัวโดยโนรินโคในช่วงต้นปี 2000 โดยได้รับแรงบันดาลใจบางส่วนจาก BMP-3 ของรัสเซียแต่มีการปรับปรุงเพื่อให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์และภูมิประเทศของจีนโดยเฉพาะ เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายมาเป็น ZBD-04A ซึ่งปัจจุบันเป็นแกนหลักของหน่วยทหารราบยานยนต์ของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน PLA พอถึงปี 2026 สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ไม่ใช่แค่รถที่เกราะหนาขึ้นหรืออาวุธร้ายแรงขึ้น แต่มันคือระบบการรบแบบไฮบริดที่รวมความคล่องตัว การป้องกันและความสามารถในการโจมตีระดับสูงเข้าด้วยกัน พร้อมระบบมิสไซล์นำวิถี Mizail ที่ออกแบบมาเพื่อการรบยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มจากพื้นฐาน ZBD-04A ยังคงเป็นรถสายพานซึ่งให้ความสามารถในการลุยพื้นที่ทุรกันดารได้ยอดเยี่ยม มันสามารถวิ่งไปพร้อมกับรถถังหลักอย่างไท96 และไท99 ได้ในสภาพภูมิประเทศที่สมบุกสมบัน และยังสามารถลอยน้ำได้จึงเหมาะกับพื้นที่ทางใต้ของจีนที่เต็มไปด้วยแม่น้ำ รวมถึงใช้ในการรอยอกระพลขึ้นบกที่อาจเกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่งของไต้หวัน โครงรถหลักยังคงใช้โครงเหล็กเชื่อมเสริมด้วยเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วน ในรุ่นปี 2026 นี้ดูเหมือนว่าจะได้รับการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันกระสุนเจาะเกราะและหัวรบรูปร่าง shaped charge โดยเฉพาะในส่วนหน้าของตัวรถที่สามารถต้านกระสุนปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ได้และมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยา ERA เพิ่มเติมตามด้านข้างเพื่อรับมือกับ RPG หัวรบ 2 ชั้น ภายในรถสามารถรองรับลูกเรือ 3 นายได้แก่ผู้บังคับการคนขับและพลยิงพร้อมด้วยทหารราบเต็มอาวุธอีก 7 นายการลงจากรถทำได้ผ่านประตูท้ายแบบไฮดรอลิก และมีการปรับแต่งภายในใหม่เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งบ่งบอกถึงกลยุทธ์ใหม่ที่เน้นการรบในเขตเมือง ระบบป้อมปืนของรถนี้ถือเป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุด ปืนใหญ่ 100 มิลลิเมตร ยังถูกเก็บไว้ซึ่งสามารถยิงกระสุนระเบิดแรงสูงและยังยิงมิสไซล์ต่อต้านรถถังแบบนำวิถีได้อีกด้วย ควบคู่กับปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร และปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร รุ่นปี 2026 มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนระบบค้นหาระยะด้วยเลเซอร์และ AI ที่ช่วยในการตรวจจับภัยคุกคามโดยอัตโนมัติ และนี่คือจุดไฮไลท์ ระบบ Mizail Mizail ไม่ใช่แค่ missile ใหม่แต่มันคือทั้งชุดของระบบโจมตีซึ่งรวมการค้นหาเป้าหมาย การจัดลำดับความสำคัญและการควบคุมการยิงไว้ในระบบเดียวกัน ติดตั้งอยู่ด้านซ้ายของป้อมปืนในลักษณะแบบ2ท่อ missile นี้เชื่อว่าเป็น missile แบบ2หน้าที่ สามารถใช้โจมตีทั้งรถหุ้มเกราะและเป้าหมายทางอากาศ ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จาก HJ-73C หรือแม้แต่ HJ-10 Mizail เป็น missile นำวิถีด้วยเลเซอร์โดยใช้เส้นทางยิงแบบโจมตีจากด้านบน Top Attack ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังเป้าหมายที่สามารถถูกทำลายได้รวมถึงเฮลิคอปเตอร์และโดรน ทำให้ ZBD-04A กลายเป็นยานพาหนะที่สามารถคุกคามได้รอบทิศทาง ระบบควบคุมของ Mizail เชื่อมต่อโดยตรงกับระบบบริหารจัดการการรบของรถ นั่นหมายถึงการล็อกเป้าเร็วขึ้น ติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และสื่อสารกับยานพาหนะหรืออากาศยานไร้คนขับอื่นๆ ได้ทันทีเปลี่ยนรูปแบบการรบจากแบบแยกส่วนไปสู่แบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ ด้านพลังขับเคลื่อน ZBD-04A ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกว่า 600 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติไม่เพียงเพิ่มความเร็วสูงสุดแต่ยังเพิ่มอัตราเร่งความสามารถในการหลบหลีกและการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ระบบช่วงล่างใหม่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น ช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ความสามารถในการลอยน้ำยังคงอยู่ แต่ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบไอพ่นน้ำที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และระบบซีลรอบตัวรถที่แน่นหนาเหมาะสำหรับภารกิจยกพลขึ้นบกหรือการข้ามแม่น้ำที่รวดเร็ว ด้านการสื่อสาร ZBD-04A รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ GPS ที่เชื่อมกับ Beidou ระบบวิทยุเข้ารหัสและการเชื่อมต่อข้อมูลกับเครือข่ายรบทำให้ผู้บังคับการสามารถดูตำแหน่งทั้งมิตรและศัตรูแบบเรียลไทม์ขอการสนับสนุนจากโดรนหรือแม้แต่สั่งยิงปืนใหญ่จากระยะไกล ทั้งหมดทำได้จากในรถ เรื่องการป้องกันก็ไม่น้อยหน้าทั้งเกราะคอมโพสิตเกราะปฏิกิริยาระบบเตือนภัยจากเลเซอร์และระบบป้องกันแบบ soft-kill ที่สามารถรบกวนระบบนำวิถีของ missile มีข่าวลือว่าอาจมีการทดสอบระบบป้องกันแบบ hard kill แต่ยังไม่มีการยืนยันในรุ่นปี 2026 ในแง่ความสะดวกของลูกเรือรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงภายในอย่างชัดเจน ที่นั่งดีขึ้นระบบควบคุมอุณหภูมิที่มีประสิทธิภาพ และหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจระยะยาว แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรในแง่ยุทธศาสตร์ ZBD-04A พร้อมระบบ Mizail คือคำประกาศของจีนว่าพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อครองสนามรบในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบเขตเมืองหรือภารกิจลอยน้ำมันไม่ใช่แค่ยานสนับสนุนทหารราบอีกต่อไป แต่มันคือแพลตฟอร์มอิสระที่สามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การรบทั้งระบบ เมื่อเทียบกับ IFV ของตะวันตกเช่น M2 Bradley หรือ Puma ของเยอรมนี ZBD-04A ปี 2026 นี้ไม่ได้ล้าหลังอีกต่อไป ในหลายด้านมันล้ำหน้าโดยเฉพาะในด้านการลอยน้ำและระบบ missile อเนกประสงค์ แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือในภาคสนาม ระบบใหม่เหล่านี้ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบ และอาจยังไม่พร้อมใช้งานในสถานการณ์จริงที่มีสภาพแวดล้อมซับซ้อน เช่นการรบในพื้นที่มีการก่อกวนสัญญาณ นอกจากนี้ราคาต่อคันและต้นทุนในการบำรุงรักษาก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณา เช่นกัน PLA จะสามารถผลิตในจำนวนมากพอที่จะสร้างความได้เปรียบได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงยานรบสำหรับหน่วยพิเศษเท่านั้น ไม่ว่าจะอย่างไร ZBD-04A รุ่น 2026 พร้อม Mizail คือก้าวกระโดดของเทคโนโลยีมันกำลังเขียนอนาคตของยานรบทหารราบ และอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสมรภูมิอนาคต หากคุณชอบวิดีโอเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของ ZBD-04A ในสงครามสมัยใหม่เรากำลังเข้าสู่ยุคขององค์การแข่งขันอาวุธอัจฉริยะใช่ไหม กดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆที่เจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลก และเช่นเคย จงอยากรู้อยู่เสมออัปเดตข้อมูลไว้ให้ดีและขอให้เครื่องยนต์ของคุณไม่หยุดทำงาน